สวัสดีครับ ช่องผมรุ่งแสง time line ช่องผมจะแบ่งปันความรู้ด้านโหราศาสตร์ 3 ด้านด้วยกัน 1. โหราศาสตร์ไทย 2. โหราศาสตร์วิชาลายมือ 3. โหราศาสตร์ดวงจีนบวกฮวงจุ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นเครื่องมือ ในการพยากรณ์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดศาสตร์อีก2ด้านนะครับ ซึ่งศาสตร์ด้านฮวงจุ้ยกำลังอยู่ระหว่างการตัดต่อและจัดทำ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ ท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ภายในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดาวของลัคนาคือดาวพุธเทพแห่งการสื่อสารและการวางแผน ซึ่งในขณะนี้จรไม่ค่อยแข็งแรงนัก ฉะนั้นในช่วงนี้การติดต่อสื่อสารและการวางแผนมักไม่ค่อยปลอดโปร่ง แต่พอหลังวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ไปแล้วความคิด การวางแผนการสื่อสารจะดูดีขึ้น และปลอดโปร่งอย่างทันที ทุกอย่างที่ดูเชื่องช้าจะกลับมากระชุ่มกระชวย ซึ่งก่อนเคยดูเซ็งๆเบื่อๆก็จะกลับมาดีขึ้น แต่ก็ไม่ควรละเลยการใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับ อย่ามัวแต่นอนดึกมากจนเกินไป ควรหาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอครับ เรื่องการเงินคือดาวศุกร์ซึ่งยังจรไม่แข็งแรง ในช่วงนี้ จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ในช่วงนี้ต้องประหยัดและอดทน หรือต้องมีการหารายได้เสริมจึงจะดีมากครับ แต่พอหลังวันที่ 21 พฤษภาคมไปแล้ว ดาวการเงินจะกลับมาจรได้แข็งแรงขึ้น การเงินจะดูดีขึ้นและมั่นคงขึ้น การหาเงินก็จะง่ายขึ้น ราบรื่นขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้อาจหมดไปกับการลงทุนหรือหุ้นส่วนหรือเพศ ตรงข้าม การเงินก็จะพลิกฟื้น พลิกสถานการณ์ กลับคืนสู่ สภาวะเดิม ที่ดีขึ้นอย่างทันที แต่ก็ไม่ควรละเลยการบริหารการจัดการด้านการเงินที่ดี เหตุเพราะยังคงมีรายจ่ายรออยู่นั่นเองครับ เรื่องการงานมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าการที่จรไม่ค่อยแข็งแรงอีก ได้ตำแหน่งประและนิจในคราวเดียวกัน ฉะนั้นงานหรือกิจกรรมในช่วงนี้ยังมีไม่ค่อยมากนัก หรือไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร ถ้าคนทำงานประจำก็สบายหน่อย งานน้อยแต่รับเท่าเดิมนะครับ ส่วนนักศึกษาก็อาจมีกิจกรรมที่น้อยลง ส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ เพราะช่วงนี้คู่แข่งทางการค้ามักสูงอยู่นะครับ อาจต้องมีการประชุมกันเพื่อหาแนวทาง ปรับกลยุทธ์ทางการค้า แต่ปลายทางสุดท้ายก็จะผ่านไปได้และราบรื่นดี งานจะเกิดความก้าวหน้า และมีความพัฒนาการที่ดีต่อไปครับ ส่วนคนที่กำลังหางานอาจได้งานจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่แนะนำมา แต่จะได้งานอย่างแน่นอนครับ เรื่องความรักคนโสดดูเหมือนมีหลายเรื่องในใจที่ยังไม่ลงตัว คิดกลับไปกลับมาหลายรอบ หรืออาจมีการติดต่อกันจากทางไกล ส่วนคนมีคู่ก็อาจได้เดินทางไกลก็เป็นได้ครับ ด้านไหนที่เป็นด้านที่ดีๆ ก็ให้เสริมแข็งแรงขึ้น ด้านไหนที่ควรระวังก็ให้ตั้งรับปรับแก้ แล้ว time line ของท่านจะเปลี่ยนไป คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ